ที่ประเทศจีนเนี่ย อุปกรณ์สำคัญสำหรับการกินอาหารเนี่ย ก็คือตะเกียบนะ เรียกว่าอาหารทุกมื้อนี่ต้องมีตะเกียบ นะ แล้วคน จีนเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมีถึงพันล้านคน อาหารสามมื้อก็ต้องใช้ตะเกียบทั้งนั้น และเดี๋ยวนี้ก็มีค่านิยมนะ คือใช้แล้วทิ้ง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยนะ ก็มีตะเกียบถูกทิ้งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านคู่เลยนะ เรียกว่ามหึมาทีเดียว ตอนนี้ก็มี คนพยายามที่จะลดการใช้ตะเกียบหรือ ทิ้งตะเกียบให้น้อยลงนะ เดี๋ยวนี้มีตะเกียบรุ่นใหม่นะที่กำลัง ได้รับความนิยมในประเทศจีนนะนี่เท่าที่ทราบนะ คือตะเกียบที่ทิ้งเฉพาะส่วนปลาย ตะเกียบเนี่ยของจีนเนี่ยนะ ยาวประมาณ8นิ้วนะ ส่วนที่ใช้ สัมผัสอาหารเนี่ย ก็ประมาณ2นิ้ว นะ ส่วนที่เข้าปากคนก็ประมาณ2นิ้ว เขาก็เลย นะมีตะเกียบรุ่นใหม่นะ ส่วนปลาย2นิ้วเนี่ย สามารถจะเปลี่ยนได้ นะ มาเสียบเข้ากับ กรอบโลหะที่อยู่ปลาย นะของตะเกียบ กินเสร็จก็ทิ้งนะทิ้งเฉพาะส่วนปลาย นะ เพราะนั้นเนี่ย6นิ้วของตะเกียบก็ยังใช้ต่อได้ทิ้งไปเฉพาะ2นิ้ว นะ ที่จริงมันมีวิธีที่ ดีกว่านั้นนะ แต่ว่าคนอาจจะไม่ค่อยนิยม ก็คือ ใช้ตะเกียบพลาสติกหรือใช้ตะเกียบสเตนเลส ใช้ได้เรื่อยๆนะใช้ได้ทุกมื้อเลย นะ ไม่มีอะไรทิ้ง นะ แต่ว่า คนสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยนิยมเพราะว่า ถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็ต้อง ทำความสะอาด นะ ต้องเช็ดหรือว่า ต้อง เอาน้ำล้าง ซึ่งสำหรับคนสมัยนี้ถือว่าไม่สะดวก ในยุคนี้เนี่ยเราเชิดชูความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นประเภทว่า เอาของที่ใช้แล้ว กลับมาใช้ใหม่ โดยเพียงแต่ทำความสะอาดเนี่ย คนก็ไม่ค่อยนิยม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีตะเกียบแบบที่ว่านี่แหละ คือทิ้งเฉพาะส่วนปลาย ซึ่งที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องทิ้งก็ได้นะถ้าเรารู้จักทำความสะอาดส่วนปลายเนี่ย มันก็ใช้ต่อได้อีกหลายครั้ง แต่อย่างที่ว่านะคนสมัยนี้ก็นิยมความสะดวกสบายแต่สะดวกสบายยังไงไม่ให้มันเสียหายมาก เสียหายในที่หมายความว่า ทำให้เกิดขยะเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปเบียดเบียนสิ่งแวดล้อม เพราะว่า ไอ้การทิ้งแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตะเกียบหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็คือการ เบียดเบียนธรรมชาติ นะ ทำให้เบียดเบียนธรรมชาติมากขึ้นแล้วเกิดขยะด้วย บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยใช้ตะเกียบนะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็นิยมใช้ พวกภาชนะที่ใช้แล้วทิ้ง เช่นจาน หรือว่า ช้อนส้อม นะที่เป็นพลาสติก ทั้งหมดนี้ก็เพื่ออะไรก็เพราะอะไรเพราะความสะดวกสบาย นะไม่ต้องพกช้อนไปด้วยแล้วก็ไม่ต้องล้างช้อนล้างส้อม สมัยก่อนนี่พระไปไหนเนี่ยนะต้องพกช้อนไปนะ เพราะว่าวัดที่ไปฉันเนี่ย ถ้าเป็นต่างจังหวัดที่ไม่มีช้อนให้เพราะว่าช้อนนี่เป็นของแพง ต้องพกช้อนไปด้วย ถ้า ไปฉันวัดต่างจังหวัดไม่มีช้อนนี่ลำบากนะ เจ้าภาพก็ต้องขวนขวายหามาแต่เดี๋ยวนี้ช้อนเนี่ย ไม่ต้องพกแล้วเพราะว่ามีช้อนพลาสติกนะ ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้ง แล้วเดี๋ยวนี้การใช้ของแล้วทิ้งเนี่ยมันเป็น ค่านิยมหรือเป็นวิถีชีวิตไปแล้วนะ บางอย่างเนี่ยอาจจะ ใช้นานหน่อย แต่ก็ไม่นานมากเช่นเสื้อผ้าเนี่ย เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ ใช้ 2-3 ครั้งแล้วทิ้งเนี่ย เยอะมากนะ เรียกว่าเป็นภูเขาเหลากาเลยนะมีบางประเทศนี่เขาเก็บรวบรวม เสื้อผ้ามือสองเนี่ยซึ่งยังใหม่อยู่เลยเพราะใช้แค่ไม่กี่ครั้ง บอกว่าสถานที่รวบรวมนี่มันกลายเป็นภูเขาเหลากาเลยนะ มหึมามาก และจำนวนไม่น้อยก็กลายเป็นขยะ วัฒนธรรมใช้แล้วทิ้งเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่ มันก่อปัญหามากนะแก่สิ่งแวดล้อมแล้วก่อปัญหากับ นิสัยหรือพฤติกรรมของผู้คนด้วย นะ และเดี๋ยวนี้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะใช้แล้วทิ้ง ประเภทเสื้อผ้าเท่านั้นนะ กินเหลือก็เหมือนกันนะ กินเหลือนี่ก็กลายเป็นวัฒนธรรมไปแล้ว สมัยก่อนนี่ ตอนมาเด็กๆถูกสอนว่า กินข้าวนี่อย่าให้เหลือแม้กระทั่งเม็ดข้าวนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยข้าวเนี่ยมันเป็นของที่มีราคา หรือถึงไม่ได้ หรือถึงแม้ว่าไม่ได้ซื้อข้าวแต่ก็ต้อง ปลูกข้าวเอง ดำนาเองเกี่ยวข้าวเองตำข้าวเอง เพราะนั้นข้าวแต่ละเม็ดเนี่ยนะ มันต้องแลกกับเหงื่อนะ เหงื่อไม่รู้กี่เม็ดนะกว่าจะได้ข้าวหนึ่งเม็ดมาเพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนเนี่ยเห็นคุณค่าของข้าวมาก แล้วก็สอนกันเรื่อยมานะว่าข้าวนี่ต้องกินให้หมดจานให้เกลี้ยงเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะข้าวแต่อย่างอื่นด้วยแต่เดี๋ยวนี้ เรากินแบบกินเหลือทิ้งเยอะมากนะ เพราะว่าข้าวราคาถูกอาหารไม่ใช่เฉพาะข้าวเนี่ยอาหารเนี่ยราคาถูก นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวนี้ นะ เรา ปรนเปรอ สนองความอยากกันได้ง่ายมาก เวลากินอาหารถ้าไปกินข้างนอกนี่ก็ สั่งอาหารหลายจานแล้วก็กินนิดๆหน่อยๆ นะ เพื่อรสชาติเพื่อความอร่อยแล้วก็เหลือทิ้ง นะ เหลือทิ้งแล้วกลายเป็นอะไรเป็นขยะนะ อันนี้ยังไม่นับนะพวกแพ็กเกจ โดยเฉพาะพลาสติกเนี่ย หรือโฟมเนี่ยนะ ใช้กันเยอะมากแล้วก็ใช้ได้ไปเดี๋ยวเดียวก็ทิ้งแล้ว ก็กลายเป็นขยะ นอกจากไปเบียดเบียนธรรมชาติ นะ แล้วก็ปล่อยมลพิษ ปล่อยควันพิษออกมาแล้ว ไอ้พลาสติกที่ใช้แล้วและทิ้งเนี่ยนะ ใช้แบบประเดี๋ยวประดาวก็ทิ้งก็กลายเป็นขยะ มัน เรียกว่ามีทุกหนทุกแห่งเลยว่าบนดิน ในแม่น้ำลำคลองในทะเลในมหาสมุทร พลาสติกทั้งนั้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรนะ เกิดขึ้นเพราะหนึ่งเนี่ย คนสมัยนี้ เชิดชูยกย่องความสะดวกสบายนะความสะดวกสบายกลายเป็นพระเจ้าไปแล้ว ทำอะไรก็ขอให้สะดวกสบายไว้ก่อน บางทีเปิดไฟนี่ก็เปิดไฟทิ้งไว้ ทั้งคืนเลย เพราะว่าแค่เดินไปปิดเนี่ยนะมันไม่สะดวกสบาย หรือว่า จะ ขึ้นตึกเนี่ยแทนที่จะเดิน ก็ใช้ลิฟต์เพราะมันสะดวกสบาย แต่มันสิ้นเปลืองพลังงานสิ้นเปลืองทรัพยากรมาก ของที่ใช้แล้วทิ้งทั้งหมดเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพื่อความสุขสบาย อีกส่วนหนึ่งก็เพราะต้องการสนองความอยากแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดหรือว่าไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักหย่อน เสื้อผ้าก็สวยดีแล้วแต่ว่า ใช้ได้สองสามครั้งก็อยากได้ตัวใหม่เพราะมันสนองความอยาก หรือว่าเพราะมันมีรุ่นใหม่ไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียวนะ อย่างอื่นด้วยนะข้าวของเครื่องใช้ รวมทั้งโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวนี้มันราคาถูก แล้วก็คนสมัยนี้ก็คิดว่าการสนองความอยากเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่เสียหายอะไร แต่จริงแล้วเนี่ยมันเกิดปัญหามากนะ เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม นะ ตอนนี้สิ่งแวดล้อมนี่กำลังแย่นะโลกธรรมชาติกำลังแย่เพราะว่าขยะก็มาก หรือว่ากระบวนการผลิตก็ทำให้เกิดปัญหามลภาวะ ยังไม่นับนะ การที่เบียดเบียนทรัพยากร อย่างมหาศาล ข้าวที่ ปลูกผลไม้ที่ปลูก ธัญญาหารที่ปลูกนี่มันต้องใช้ปุ๋ยต้องทำลายป่า ต้องใช้น้ำมาก แล้วคนก็กินไปเดี๋ยวกินก็กินนิดกินหน่อยแล้วก็ทิ้งกลายเป็นขยะ นะ ตรงนี้มันทำให้เกิดปัญหา มลภาวะเกิดปัญหาโลกร้อนเกิดปัญหาความขาดแคลนทรัพยากร และที่สำคัญอย่างนึงคือมันไปสร้างนิสัย ที่ไม่ดีให้กับเรานะ คนเราเนี่ยถ้าว่าเป็นมีนิสัยประหยัดอยู่ง่ายเรียบง่าย นะ ไม่สนองกิเลสมากเนี่ยหรือไม่ติดในความอร่อยมากเนี่ยมันทำให้ชีวิตมีความสุขได้ง่ายนะ แต่เดี๋ยวนี้เรา ไม่เห็นคุณค่านะของความประหยัด พอคิดว่ามันมีเยอะ อาหารมีเยอะจะประหยัดทำไม แต่ว่าไม่รู้ว่าการไม่ประหยัดนี่แหละมันสร้างปัญหาให้กับโลกแล้วก็กับตัวเราด้วย ทำให้กลายเป็นคนที่มีนิสัยฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ พอฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อแล้วเนี่ยมันก็อยู่ยากแล้วไปไหนก็ ลำบากแล้ว แล้วก็แถมยังตกเป็นทาสของกิเลสพ่ายแพ้ต่อกิเลสได้ง่าย ไอ้พวกนี้มันก็ก่อให้ผลเสียกับเรานะ เพราะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยขวนขวาย หันมาบริโภค ทรัพยากรธรรมชาติให้น้อยลงประหยัดมากขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้า นะหรือแม้แต่ช้อนส้อมจานชามเนี่ยนะ อันนี้มันมีประโยชน์มากนะมันมีความสำคัญสำหรับโลกแล้วก็สำหรับตัวเราด้วย ซึ่งคนเดี๋ยวนี้ไม่เข้าใจเพราะคิดว่า ของมีเยอะแล้วเนี่ยทำไมต้องประหยัดด้วย นะ จริงๆแล้วของที่มีเยอะเนี่ยมันก็มีเยอะได้เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว อีก50ปีข้างหน้าอีก20ปีข้างหน้าไม่รู้จะมีเยอะมากมายแบบ ที่เรามีตอนนี้หรือเปล่า เพราะเราอนาคต เอามาใช้เสียแต่วันนี้ ลูกหลานก็คงจะต้องลำบากนะในวันข้างหน้า เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพีติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไปสัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามัทายะนวิภูสนายะ วาเทวะอิมาสากายาสัจจิติยายาปนายาวิหิงสุภารติยา จาริยานุคาหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังกามินวันจะ นอุปาเทสามิ ตาราจะเมภเวสติอนาวาจตา